ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดที่ ตะโกนออกมาและเสียงกรี๊ดในใจของทุกคนด้วย หลายคนนั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆเข้าใจได้อาจจะกรี๊ดและตบมือในใจ ขอบคุณด้วยครับผม เพลงต่อไปต้องบอกเลยว่าผมจะจัดหนักจัดเต็มมาก ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าออกซิเจนไม่พอผมอาจจะลงไป mouth to mouth คุณก็ได้ หาลมเพิ่มหาลมเพิ่ม เป็นเมเล่ชุดหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนสนุกและมันกันครับผม แต่บอกเลยว่ามันมีหลายรสหลายชาติมากๆวันนี้ อยากให้ทุกคนเต็มที่กับมันและเต้นกันแรงๆไปกันเลยครับผม ขออนุญาตเป็นฮั่นสุริยะ มือมา มือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยครับบนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดีมากครับเฮ้ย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  ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอจะพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉัน จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าแต่จะถามเธอเบาๆออกมาคืนนี้ ได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งบอกมาคืนนี้ ได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าแต่จะถามเธอ บอกมาวันนี้ อยากได้กี่ครั้งอะที่ฉันบอกรักเธออยากได้กี่ครั้งอะบอกมาตอนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะที่ฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ข้างบนข้างในด้านขวามือมามือมาเฮ้เฮ้เฮ้ซ้ายมา Yeah บอกมาวันนี้ อยากได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งบอกมาตอนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งออกมาคืนนี้ กี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ อยากได้กี่ครั้งบอกมา อยากได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม มาเติมแบบบ้านๆของเราดีกว่า อารมณ์มาบัดนี้ หัวใจฉันพังมีอะไร นะเล็บสวยเข้าตา โว้ เธอเนียนมากไปไหม จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย ซ้ายขวา หน่อย ชอบ จะใช่ ก็กลัวจะแค่คนเดียวว่าจะช่วยกันว่า จำจะดำจำว่า น้ำบักนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็กินแล้วน้องอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมล้างเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน จำจะดำจำว้าวน้ำบักนาวนั้นโดนหัวใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็กินแล้วน้องอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมล้างเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม ด้านบนยังไงฮะฮะ ฉันเป็นคนที่เคยเฉยชา เรื่องผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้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  จบมานานจะเคยรักใคร จบมาจากไปฉันเคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาปั๊บเดียวก็หลับไป Oh no เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแก้เซ็งใจจะกำตัวรักแบบไม่รู้ว่าเรานี่อยู่ทู ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมยาวยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 ไป But don't you so too much I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไป Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงเงา ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว กูรักเธอมากเกินมาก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 มาย But don't you so sick of that I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไป I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย ฟ้าสวยๆอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้ เท่าที่รู้ตอนนี้อยากอยู่ตรงนี้ไม่ขอไปไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยพร้อมกัน one two three one เช้าแค่ไหนก็ว่าชิปล่อยชิปล่อยชิปล่อยขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวคุณจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจอยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บฟอร์มจำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์เธอว่า อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรว่าพร้อมกัน แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เสมอ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันเบอร์โทร โอ้โห สามเลยครับผม ฝากเก็บไว้ก่อนนะครับจะทิ้งก็ได้นะครับผม ปากใครว่างครับผายปอดให้ผมดีตอนนี้ ฮะ ปากว่างแต่เราไม่แปรงฟันไม่ได้นะ โอเค เมื่อกี้ สนุกไหมครับโอเคนะ ผมไม่โอเค โอเค นักร้องคนต่อไปนี้เขามีฉายานามเยอะแยะมากมาย หลายคนอาจจะรู้จักเขาว่า เป็นนักร้องที่ ไขมันในเส้นเลือดสูง ใครเป็นความดันเบาหวานปรึกษาเขาได้ ถามว่าเขาใช่หมอไหม ไม่ใช่หมอฤทธิ์หรือหมอเก่งนะครับ แค่พูดชื่อก็กรี๊ดกันแล้ว เขาไม่ได้เป็นหมอครับแต่เขาเป็นโรคเหล่านั้น ไปพบกับเขาเลยดีกว่า นักร้องกินตัวเปรี้ยว โดมจารุวัฒน์เชี่ยวอารามครับผม